สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนเจแมมติดกันนี่ครับ ทุเรียนพื้นที่นี่ทุเรียนหาไรเพิ่นปลูกต้นคูครับพี่น้อง มาอัปเดตเกี่ยวกับการใส่ยาใส่หยังนี่ครับพี่น้องปีนี้ เพิ่นคุ้มยอดดีๆแห้งนะครับพี่น้องปีนี้ รักษายอดทุกรอบทุกรอบท่านเลยครับพี่น้อง ปีที่แล้วนี่โอ้ย เพิ่นรักษาบ่ทันบ่ฮู้วิธีครับพี่น้อง มันเข้าแล้วจังมาสีดมันก็บ่อยู่นะครับพี่น้อง ปีนี้ สวนติดกันนะครับพี่น้อง เวลายอดออกแน่กะ ย่างมากกับมาบอกเล่าครับพ่นพ่นได้เลย ยอดแรงยอดยอดกำลังแดงยอดแบบนี้นะครับนี่ คือพ่นได้เลยครับแมลงนี่ นี่ครับเขาเอิ้นว่ายอดแดง ปีนี้เราคุ้มยอดดีๆแห้งเลยครับพี่น้อง ยอดดอกแดงพร้อมกันเลยครับพี่น้องคุ้มได้ยอดดีๆครับ อยู่นี่ พื้นที่เรา ดุนนี่หาไร่ครับพี่น้อง จักสิว่าจะต้นดอก มันหลายต้นครับเป็นปลูกคู่ครับ ปุ๋ยก็ใส่สูตรที่ด้วยครับพี่น้อง ปุ๋ยก็ใส่ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดสลับกับ หกสามสามอินทรีย์ชีวภาพครับพี่น้อง การให้ปุ๋ยครับสำคัญ ปีนี้เพิ่นว่า บ่ให้พลาดเลยครับพี่น้องปีนี้รักษาว่ารักษายอดดีๆแห้งครับพี่น้องนี่ล่ะ อืมโอ้ฝนตกมาแล้วครับพี่น้อง อืมฝนตกมาแล้ว ฝนตกมาแล้วเดี๋ยว ฝนหยุดตกยังมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ปีนี้ถือว่า เหตุการณ์บ้านได้ดีมากเลยครับสวนเจแมมครับติดกับสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยครับพี่น้อง ยอดออกมา บ่มีบินจักใบเลยครับพี่น้องปี นี้ ถ้ายอดออกมาสิ บ่มีบินนี่ โอกาสพลาดยากครับพี่น้อง ถ้าถ้ายอดหลอดรอบนึงถ้ารักษายอดบ่ได้เฮาสิพลาดไปเลยเลยครับพี่น้องการเฮ็ดทุเรียนครับพี่น้อง ถ้ารักษายอดรอบนึงบ่ได้พลาดไปเลยครับ พลาดไปบ่พอบาดนี้มันก็สิบ่มีใบเลี้ยงต้นนํครับพี่น้อง อืม ปุ๋ยสูตรนี้ก็พี่น้องก็หาซื้อได้ทั่วไปแหละครับพี่น้อง เพิ่นสิใส่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดดึงหยอดแล้วก็มาสลับ อินทรีย์ครับ อินทรีย์เคมีแล้วก็อินทรีย์ชีวภาพครับ ใส่สลับกันไปสลับกันมานะครับพี่น้อง อืม ทางใบกับสีฮอร์โมนครับพี่น้องนี่ล่ะนี่ล่ะ ปีนี้รักษาใบได้ดีแห้งครับพี่น้องหยอดออกมานี่ทรงล้วงเลยนี่ใบงามครับ ใบงามครับรักษาใบได้ ต่อไปกะถ้าเป็นใบแบบนี้ก็ป้องกันเชื้อรานะครับ เชื้อราแอทแทกอย่างนี้นะครับช่วงจักน้อยหนาหนาวนะครับพี่น้อง อากาศมันหนาว เปลี่ยนแปลงบ่อยครับพี่น้อง นี่ละปีนี้รักษายอดดีๆแห้งครับ นี่ร่องมันก็ปลูกนี่แหละครับพี่น้องมันสิ ปลูกผักผักบุ้งผักซี่หอมนี่ละ นี่ครับอยุนี่ยามันก็ตัดเอาเลยครับพี่น้องนี่ละ หกแนกก็สร้างมันครับพี่น้อง ให้ความซุ่มของเฮา ทุเรียนเฮากับ ต้องการความซุ่มอยู่แล้ว ตัดเอาครับ บ่อยากให้สีดไปได้ครับยาหยา มันแผ่ทุเรียนครับพี่น้องเป็นไปได้ก็ตัดเอาครับพี่น้อง นะ ถ้าเรารักษายอด ทุกคลิปผมสิลงให้เกี่ยวกับรักษายอดนี่นะครับพี่น้องถ้าเรารักษายอด เผื่อจักจั่นได้ มันสิบ่มีปัญหาเลยเลยครับเผื่อจักจั่นเผื่อไฟนี่ นี่ยอดออกมาแดงๆที่เราสีดไปแล้วครับสีดไปประมาณ ประมาณสี่ห้ามื้อนี่ครับ นี่ครับ ถ้ารอบต่อไปกับป้องกันนะครับบัน ป้องกันได้แดงครับพี่น้อง นี่ ต่อไปเท่าเขาใบเขาเริ่มเข้มใบเขียวสีเข้มเขาป้องกันได้แดงเลยครับพี่น้องเขาจะฉลาดใจครับ ถ้าฉลาดใจแบบผ่านแล้วครับพี่น้อง เขาแล้ว ใบเบิดเลยครับเพราะว่าเขารักษาใบอ่อนๆมาแล้วมันมาเข่าตอนใบแก่ ต่อไปมันก็สิโลนครับถ้าเขาหลายๆใบบ่สมบูรณ์ก็ร่วงครับ นี่ละเพิ่นปลูกเป็นต้นคูนะครับที่แรก ที่สาเหตุปลูกต้นคูเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับพี่น้องถามเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่น ย่านดูแลบ่ได้ย่านมันตายเรื่องของเรื่องนะ ย่านมันตายก็เลยปลูกต้นคู ถ้ามันตายมันก็สิเหลืออยู่ต้นหนึ่งจังซี่นะครับสรุปแล้ว มันบ่ตายครับพี่น้องนี่แหละ มันบ่ตายมันก็มันก็เหลือเกียบเบิดมันก็เลยเป็นทีนะครับพี่น้องแต่ว่าทางนี้ก็สิแปดอยู่ครับ นี่ละมันก็เรียกเป็นทีครับพี่น้อง สวนเจแมมนี่ครับ โดยเฉพาะบรรยากาศเลยครับ ดีแห้งนะครับพี่น้อง โอ้แนมเห็นภูเขาไปเลยครับพี่น้อง มุมสูงครับ พอดีมันตัดปลายยางออกครับวิวงามเลยครับพี่น้องนี่ ทุเรียนนี่ถ้าเขาคุ้มยอดได้พร้อมกันได้นี่ถือว่า ดีที่สุดครับถ้าเขายอดแดงมากเขารักษายอดใดนี่ ยอดออกพร้อมกันเวลาพ่นยาพ่นหยังมันสิง่ายครับพี่น้อง ปีนี้เราคุมยอดได้ดีรักษายอดได้รอบ นี่รอบที่สองนะครับพี่น้องสำหรับปีนี้ ใบที่สอง ถ้าใบที่สองคุมได้นี่ มันก็สมบูรณ์งามนะครับพี่น้อง ถ้าเขาคุมใบสุดหนึ่งบ่ได้สุดที่สองเป็นก้านธูปบานนี้ บ้านเฮาก็สิเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกนะครับถ้าการถูกแล้วยอดหรือบ่พร้อมกันต้นนี้รักษาบ่ได้ต้นนี้บ่ออกนะครับพี่น้อง แต่ยังเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เน้นให้พี่น้อง ดูแลยอดให้ได้นี่แหละครับพี่น้องทุเรียนเนี่ย ถ้าเฮาดูแลยอดได้ดิเฮาใส่ปุ๋ย สม่ำเสมอมันก็งามมันก็โตเร็วครับถ้าเฮารักษายอดบ่ได้เฮ็ดจังได๋ก็บ่ บ่งามนะครับพี่น้อง มันบ่มีปุ๋ยสูตรใดสิ สิงามถ้าเฮารักษาใบแต่ละรอบแต่ละรอบบ่ได้นี่ครับ ถ้าเฮารักษาใบรอบนี้ได้มันก็งาม จุดต่อไปนี่ นี่ละช่วงช่วงนี้แหละครับช่วงเขาเอิ้นว่ายอดแดง นี่ยอดแดงกับพ่นไปเลยละครับ กับพ่นที่ซ้ำอีกเทื่อนึงครับให้ดีที่สุด บ้านนี้ครับจะเสียไฟจะไส้แดงครับพี่น้องเอารักษายอดได้ มันก็สิดูแลง่ายนะครับยอดพร้อมกันปุ๊บรักษายอดได้มันก็สิดูแลง่าย พวกปุ๋ยพวกหยังเขาก็ใส่สม่ำเสมอครับ สิบห้ามือใส่เที่ยหนึ่ง หรือมันก็ยี่สิบมือใส่เที่ยหนึ่งก็งามนะครับทุเรียน ขอให้รักษายอดแต่ละรอบได้ครับพี่น้องปีที่แล้วว่าเป็นจังซี่ได้ครับพี่น้องปีที่แล้ว รักษายอดบ่ได้ใบโลนใบบิดใบงอ ปีนี้เรารักษาท่านครับ ปีที่แล้วเรา นี่ชื่อว่าซ้ำนี่เขาบ่ได้พ่นนะครับพี่น้องเขาเอิ้นว่าเป็นหางปลาทู บาน เขากับว่ามันบ่มีแมลงนะครับเขากับบ่พ่นแล้วซ้ำนี่ มันออกมามันก็บิดงอสิครับนั่นคือมันดูดไปแล้ว บางครั้งใบหน่อยๆมันก็โลนนะครับพี่น้อง เพียไฟมันสิดูดน้ำเลี้ยงใบโลนครับไล่แดงกับกินใบแก่ครับพี่น้อง นี่ คือเขารักษายอดแต่ละรอบได้ ถือว่าสมบูรณ์เลยครับทุเรียน ทุเรียนเท่าสองปีกว่าๆเลยครับพี่น้อง ทุเรียนละสองปีกว่าๆครับพี่น้องยอดทรงวังเลยครับพี่น้อง มารักษายอดได้บ่มีปัญหาครับสำหรับทุเรียน นี่ถ้ายอดแดงออกมาจังสี มารักษายอดได้มันก็สมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่ายอดแดงครับพี่น้องนี่ นี่ละพี่น้องช่วงนี้ละสำคัญครับ ถ้าเขาสีดป้องกันได้ ใบห่อมากก็สิสมบูรณ์ ถ้าเขารักษาซุนนี่บ่ได้มันก็บิดงอใบ ช่วงนี้มันดึงอาหารเลยครับตัวนี้ดึงอาหารอย่างเดียวครับ ตัวแดงนี่ครับพี่ตัวปรุงอาหารมาเลี้ยงยอดครับ แล้วบ่ซั่นนั้นเขาต้องเฮ็ดจังว่าเขาเฮ็ดทุเรียนชุดหนึ่งชุดสองครับ นี่ใบนี่ ดึงอาหาร ตัวนี้ดึงตัวนี้ตัวนี้ดึงอาหารตัวนี้ปรุงอาหารครับพี่น้องสำหรับทุเรียน ตัวนี้ดึงอาหารไปกินอย่างเดียวครับตัวนี้เขียวเข้มพุ่น แก้เข้มพุ่นจังสี จังสีปรุงอาหารได้ช่วงนี้ต้องมีใบตัวนี้มาดึงอาหารไปเลี้ยงครับ ดึงอาหารเข้าไปตัวนี้เป็นตัวปรุงครับใบเขียวเข้มปรุงอาหาร เพราะฉะนั้นแต่ละรอบเขาต้องรักคุ้มยอดให้ได้รักษาให้ได้มันก็สมบูรณ์นะครับทุเรียน บ่มีหยังหมางไม้ครับถ้าเรารักษายอดได้ตามรอบครับ รักษาเพียจะกระจันเพียไฟไล่แดงได้นี่ จากที่เฮ็ดอย่างยากมันก็ง่ายนะครับพี่น้อง ถ้าเรารักษาบ่ถือวิธีนี่ ยากไปเบิดเลยครับ อืม ไปซื้อยามากกับสีเลยครับ พี่น้อง ทั้งที่มันกินไปแล้ว อืมบ่อยู่เลยครับบัดนี้โอ้ยว่าสียาแล้วมันบ่อยู่เนาะ มันสิเป็นจังซั่นนะครับ มินิคลิปเกี่ยวกับรักษาแมลงกับไม่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ สวนเจแมวปีที่แล้วเรารักษาบ่ได้จักสุด ชุดหนึ่งมากกับผาดชุดที่สองมากกับบ่ทัน อืม บ้านนี้ถ้ารักษาทันมันก็เลยง่ายครับพี่น้อง ปีนี้ปีนี้ปีนี้ยอดออกมาซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับบางทียอดออกพร้อมกันเลยครับปัดทุกต้นเลย ปุ๋ยก็ใส่หกสามสาม ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ดูแลกันไปครับพี่น้อง สวนงามเลยครับปีนี้ปีนี้งามกว่าปีกายหลายครับ คนละอย่างเลยครับยอดสูงล่วงเลยครับพี่น้อง งามดีครับสมบูรณ์ ปีนี้สมบูรณ์แห้งครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาอัปเดตเกี่ยวกับ ยอดทุเรียนรักษาแต่ละรอบให้ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปหาฟรี เดี๋ยวจะไปหาฟรีเซนเตอร์อยู่ <laughs> เจ้าของสวนมันหากันไกลมานำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ละ จะไปหาฟรีเซนเตอร์จักหน่อยนี่ <laughs> โอ้เพิ่นกัดเตียงแล้วนี่เพิ่นเตียงแล้วนี่ เตียงแล้วนี่ ฟรีเซนเตอร์มียังกับปรึกษากันอยู่ไกลๆกันนี่นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กับที่เขาจบไปซ้ำเนี่ยครับสวัสดีครับ ทุเรียนสองปีกว่าครับสวนเจแมม ปีนี้ ดูแลใบได้ดีมาก สีด ตามรอบ ดูแลได้ใบได้สมบูรณ์แห้ง ปีนี้รักษา ยอดได้ดี รักษาเพีย เพียจักจั่นเพียไฟไล่แดงได้ดีปีนี้ได้สมบูรณ์